ขอบคุณมากๆครับ ก็ คำนี้เบนบอกเลยว่าตั้งแต่เบนเป็น เอ เอฟ มาเบนไม่เคย พูดเลยเบนบอกเลยเบนไม่เคยพูดเลยนะครับคำนี้เลยเพราะเบนรู้สึกมาตลอดว่าความเป็นเบนเบนไม่กล้าที่จะพูดคำนี้ กับแฟนคลับหรือคนไหนก็แล้วแต่ จนวันเนี้ยเบนได้รู้สึกจริงๆถึงเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาและเบนเลือกที่จะตัดสินใจพูดในวันนี้ครับวันที่ทุกคนอยู่เยอะมากที่สุด เบนรักทุกคนครับ ขอบคุณมากๆก็ขอให้อยู่กันไปนานๆอ่ะวันนี้มีเพลงเดี่ยวเพลงเดี่ยวไปแล้วตามธรรมเนียมนะครับต้องมีเพลงคู่เพลงคู่เชิญ อะไรนะฮะ อ๋อยังเดี๋ยวก่อนคือเพลงคู่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีคนสองคนใช่ไหมตอนนี้เบนยังยืนอยู่คนเดียวอยู่นะครับจนกว่าเบนจะเชิญมาเป็นเรื่องความต้องการของเบนว่าเบนอยากจะเชิญมาเมื่อไหร่ ก่อนก่อนหน้านี้เนี่ย มี